สวัสดีครับ มาพบกับฟลุ๊ค KR Smart Car ครับผมวันนี้ฝนตกเรียบร้อยก็เดี๋ยวผมมาแบ่งรถได้ใช้คันหนึ่งนะครับ นี่ Revo ครับ ปี 2021 แท้ๆเลยนะ เลขไมล์น่าจะอยู่ประมาณ 60,000 กิโลราคาจะเหลือเท่าไหร่ผมให้เท่าไหร่เดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปทีเดียวได้เลยนะครับ มาครับผมเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อนครับ นี่เลขไมล์อยู่ประมาณ 60,000 กิโลนะครับคุณพี่ทุกท่านลองดูลองชมกันก่อนนะครับรถคันนี้ก็เดี๋ยวรอคิวขึ้นแท่นล้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาลงมาทำสปาขัดเคลือบเงาให้ต่อเลยนะครับ นี่สภาพเบาะนะครับสวยๆเลี่ยมๆเลยนะ เดี๋ยวถ้าทำสปาให้มันจะเลี่ยมกว่านี้แน่นอน ต้องขออภัยในสายฝนด้วย นี่ทำตากฝนเลยวันนี้ รีบจัดนี่ เป็นไงครับโอ้นี่นิ้วยังเด้งเด้งเด้งเลยนะครับใหม่มากครับผมโอเคโครงสร้างดีเยี่ยมแน่นอนนะครับ แล้วก็อ่ะสำเนาสักหน่อย รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ โอนเข้า กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์แล้วเรียบร้อยนะครับ ปี 21 นี่ลำดับที่ 2 ก็คืออยู่ที่ผม ก็คือเป็นรถลำดับที่ 1 มานั่นเองครับ อ่ะนี่ครับ ตามขอบตามซอกประตูแคปครับผมน็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับ แล้วก็นี่แผ่น ตรงเข็มขัดนิรภัย 21 แท้นะครับอ่ะเดี๋ยววนดูรอบตัวรถกันนะครับ นี่สีสันสวยงามนะครับ ได้เป็นสีดำด้วยนะ สีบางๆเลย แล้วก็เรื่องของยางนะครับ ย้อนกลับมานิดนึง อันนี้ได้ยางดันลอปด้วยนะครับ ปี 23 ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ นี่ดอกลึกๆเลย แล้วก็ดันลอปด้วยก็วิ่งนุ่มนิ่มใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ สติกเกอร์ Z Edition อยู่ครบ แม็กไลเนอร์มีให้กันชนท้ายมีให้โลโก้โครเมียมทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่ เดิมสวยแน่นอน แล้วก็หาไปใช้งานไปวิ่งของอะไรพวกนี้ก็คุ้มค่านะครับ หรือว่าจะเป็นแบบรถคันแรกจะไปสร้างเครดิตอะไรเงี้ยก็ตอบโจทย์นะครับ ไฟไม่แตกไม่ร้าวนะครับผม โอเคอันนี้
โครงสร้างด้านหลังนี้ชนไหมคะ มีอุบัติเหตุไหมคะ
ไม่มีชนแน่นอนนะครับผมเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำต้องไม่มีนะครับ เราดูแลให้แล้วนะครับ อันนี้ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เพราะว่ารถเพิ่งจะเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ครับที่ผมดูให้คือ ไม่มีสนิมตรงไหนเลยนะครับ อันนี้น่าจะมีการพ่นกันสนิมมาแล้ว ลูกค้าก็หายห่วง นะครับ นี่ใต้ฐานลูกกระบะเป็นไงครับ นี่ถ้ากล้องมันเข้าได้นี่ผมเอากล้องเข้าไปแล้วนะ
อืม
แต่ว่าพอดีติด
นี่ล้างให้ใหม่หมดเลยไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวจัดการล้างให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็รอคิวล้างอยู่
แม็กนี้เดิมศูนย์ไหมคะ
ของเดิมจากศูนย์ครับ มีแค่ยางที่มันไม่เดิม เพราะว่าถ้ายางเดิมติดรถเนี่ยมันปี 21 แล้วก็วิ่งไป 60,000 กิโลเนี่ยมันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่คันนี้ก็คือใส่ยางปี 23 ให้ของดันลอปเลยนะครับ ใช่อ่ะขออนุญาตเดี๋ยวผมไปเปิดล็อกฝั่งนู้นแป๊บหนึ่งนะครับ
เลยนะคะ
ใช่ครับ ก็คือรถเพิ่งจะมาก็อ๋อมีเมื่อเช้าเขาเพิ่งจะวิ่งไปเอาป้ายทะเบียนมานะครับ ก็รถเพิ่งจะโอนย้ายเสร็จนะครับผม รถเพิ่งโอนย้ายเสร็จนะครับ อ่ะไหนๆผมอยู่ฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่เอามารอล้างก็คือขายได้เลยใช่ไหมน้องฟลุ๊ก
ใช่ครับ คันนี้ก็คือรถโอนเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือทำสปาให้แล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็ส่งขัดเคลือบเงา
ของเหลวเหรอคะ
ของเหลวถ่ายแล้วนะครับ ผมของเหลวถ่ายแล้วนะครับ มีถ่ายน้ำมันเครื่องที่ KR แล้วนะ เพราะว่าเลขไมล์อยู่ตอน 65,900อ่ะมันก็ต้องขึ้นเป็น 66,000อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามัน3โลมันก็ข้ามหลัก แล้วก็น้ำมันเกียร์ยังไม่ถึงระยะนะครับ ใช้ได้ประมาณ 40,000 โลนะครับ เพราะว่าน้ำมันเกียร์ถ่ายแสนโล แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายถ่ายให้แล้วนะครับ ต่อไปก็ถ่ายที่ประมาณแสนโลได้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเฟืองท้ายก็จะใช้กันอยู่ประมาณ 4-50,000 โลนะครับ อันนี้เลย KR ก็ระบุชัดเจนนะครับ โอ้โหคอนโซลครับ เรียมมากๆเลยนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ทำสปา ยังไม่ได้เช็ดแว็กอะไรให้เลยนะ ใหม่มากนะครับผม ได้จอทัชสกรีนอะไรพวกนี้ นี่ เกะล่างเกะบนใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม นี่กดเด้งครับที่วางแก้วนะครับผม
จอค่ะ
เป็นจอทัชสกรีนนะครับ ใช้งานง่ายเชื่อมบลูทูธได้อะไรได้นะครับ หรือว่าเสียบสาย เชื่อมพวก Android Auto อะไรพวกนี้ Apple CarPlay พวกนี้นะครับ เสียบสายเชื่อมต่อเอาได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ทำมารองรับทั้งหมดอยู่แล้ว
จอทัชสกรีนด้วยนะคะ
ใช่ นี่จอทัชสกรีนนะครับ เนี่ยเชื่อมต่อพวกมือถืออะไรพวกนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตามปกติเลยอ่ะแล้วก็ระบบแอร์ครับ ปรับ manual จูนมือครับผม แล้วก็นี่ ช่องชาร์จไฟด้านล่างสองฝั่งโหเลี่ยมมากเลยนะเนี่ยที่ดูอ่ะก็คือ ร่องรอยนี้ ไม่มีมาเลยนะ เนี่ยไม่มีเลย ก็เดี๋ยวถ้าเช็ดแว็กให้อะไรให้มันก็จะเงาฉ่ำ
เกียร์อะไรคะ
นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับผมในรุ่น NT นะครับนี่รถปี 21 นะ
ไมล์แท้ไหมคะ
แท้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราต้องไปเช็คศูนย์ให้นะครับ เช็คต้นขั้วเช็คอะไรให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เนี่ยเบาะฝั่งคนนั่งนะครับ เลี่ยมๆเลย ไม่มีขาดไม่มีแตกตรงไหนเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ถอดซักให้นะครับ เดี๋ยวทำให้ทุกอย่างเลยนะครับ
มีน้ำท่วมหรือเปล่าเอ่ย
จมไหมเอ่ย ไม่จมไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่ครับ แล้วก็ฝ้าเพดาน อันนอนดูเลย ไม่มีร่องรอยการเจิมนะ มีแค่เขาเจิมตรงพวกกล่องเก็บแว่นตาแล้วพวกนี้อันนี้เดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวเช็ดออกหมดเลยนะครับ โอเค ไฟติดครบทุกดวงนะครับผม นี่เบาะหลังเลี่ยมๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดประตูฝั่งนี้ก่อน ขออนุญาตดับรถแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เบาะที่นั่งด้านหลังก็คือจะเป็นงานหนังนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ เครื่องมือบล็อกแม่แรงแล้วก็เครื่องมือบล็อกแม่แรงทุกอย่างนะครับนี่ของเดิมจากศูนย์อยู่ครบเลยนะครับผมก็ยกให้หมดเลยนะครับนอกจากว่าถ้าชิ้นไหนที่ว่าไม่ได้มีมาผมก็หาเบิกมาใส่ให้นะครับ โอเคครับภายนอก
โครงสร้างดีทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมปี21รถยังไม่ได้ย้ายแผ่นเพจนะแผ่นเพจอยู่ในห้องเครื่องก็เดี๋ยวผมพาไปเปิดเครื่องยนต์ดู นะครับ โหใครได้ไปนี่ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ภาษีผมต่อให้แล้วนะขาดปี69นะครับขาดปี69ใช้กันยาวๆอ่ะปีนึงอ่ะนะครับ
พรบล่ะคะ
พรบมีให้วันรับรถนะครับพรบมีให้วันรับรถแล้วก็ ถ้าจบสดก็คือไม่บวกแวตเพิ่มนะซื้อผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับค่าโอนผมจัดการให้หมดเลย
อ๋อหน้านี้ด้วยนะหน้าหมูป่า
นะครับ ได้หน้าหมูป่านะได้กระจังโดยรอบเป็นงานโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้าบางทีในปี20เนี่ยมันจะยังไม่เป็นโครเมียมแล้วก็จะมีโครเมียมปนเข้ามาพอ21ปุ๊บก็คือเขาให้โครเมียมหมดเลยในรุ่นเริ่มต้น นะครับ เนี่ยสีสันสวยงามนะครับคุณลูกค้าฝากระโปรงนี่คือ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินอะไรเลยนะครับไม่จริงคันนี้ เลี่ยม อ่ะโหเครื่องยนต์คิดว่ารถไปล้างมาแล้วนะครับเรายังไม่ได้ล้างนะเรายังไม่ได้ล้างนะครับ อ่ะลองดูกันเอาตรงไหนก่อนดี เอาไล่คันหน้าก่อนดีกว่าคันหน้านะครับนี่ตัว R ยังอยู่แบบนี้นะครับฝั่งทางขวาแล้วก็ที่มันเป็นรอย ถ้าแบบคันหน้าใหม่บ้งมาเลยอ่ะอันเนี้ยคุณลูกค้าต้องเอนะ
แต่ต้องดูตามปีด้วยเนาะ
ใช่ครับขนาดปี23 24ก็ยังเป็นรอยเลยนะเพราะว่าเขาปิดฝากระโปรงไว้ถามว่าทำไมมันถึงเป็นรอย สืบเนื่องมาจากลูกยางตรงนี้ที่มันกดทับอยู่ตลอดนะครับ นี่สีเดิมนะครับ ตรงนี้ที่มันถลอกก็คือล็อกมันคาบกันอยู่นะครับผม เนี่ยย้อนกลับมาที่คันหน้าถ้าสมมติว่ามันใหม่แบบสีใหม่บงเลยอันนั้นอะ คุณลูกค้าต้องเอะไว้ก่อนนะ ต้องเอะไว้ก่อน นี่ลูกศรชี้ขึ้นบนตัว L นะครับอยู่ครบแบบนี้แล้วก็ทางด้านแผ่นเพลทนี่ครับปี21แท้ เข็มขัดนิรภัย21สำเนา21แผ่นเพจ21ตรงนะครับเป๊ะเลยแล้วก็ฝา นี่ไม่ใช่รอยถอดนะนี่เป็นคราบน้ำเปื้อนๆอยู่นะครับ อ่ะแล้วก็ข้างเครื่องโอ้โหรถเลขไมล์ 60,000 โลยังเลี่ยมอยู่เลยนะครับ
เครื่องเดิมไหมคะเครื่อง
เครื่องยนต์เดิมนะไม่มีปรับแต่งไม่มีจูนกล่องไม่มีอุด EGR นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ถ้าอุด EGR ต้อง remap เพื่อที่จะปิดโค้ดนะครับ
เยอะไหมคะ
ด้านข้างนี้ด้านหนุนไม่มีเยิ้มนะด้านนี้ผมกำลังดูให้ รถที่ว่ายังไม่ได้ล้างข้อดีก็คือเราจะเห็นแบบพวกคราบน้ำมันเยิ้มๆมาแต่คันนี้ไม่มี คราบน้ำมันอะไรเยิ้มมาเลย ถือว่าเจ้าของเดิมก็ดูแลมาดีอะนะโหดีแบบเสียงจี้ออกปากเลย
ตามรถหน่อย
<laughs> อ่ะได้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทสักครู่หนึ่งนะครับสตาร์ทให้ดูอีกรอบหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้ด้วยนะครับคันนี้ก็คือเขาเพิ่งขับกลับมาจากขนส่งนะครับเดี๋ยวมาดูว่ารถที่ว่าความร้อนมันอุณหภูมิปกติ แล้วมันมีไอระบายอะไรมันออกเยอะหรือเปล่า ไม่มีเลย ไม่มีเลย แต่ถ้าแบบเครื่องมันร้อนจัดอาจจะมีแบบไอนิดๆนะ แต่ถ้าคันนี้ก็คืออุณหภูมิเครื่องขึ้นครึ่งหนึ่งปกตินะครับนี่ไอยังไม่ออกเลย คราบสะเก็ดพวกน้ำมันเครื่องอะไรไม่มีกระเด็นออกมาเลยนะ เนี่ยเครื่องยนต์ดีแน่นอนนะครับแล้วก็ผมก็ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้า
หม้อพักตรงนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ถ้าเป็นรุ่นใหม่อ่ะก็คือมีแค่กระปุกพักน้ำก็คือเติมที่นี่ที่เดียวนะครับจะไม่มีฝาเปิดปิดหม้อน้ำโดยตรงนะครับอันนี้สำหรับรุ่นใหม่ๆนะ
เข้าหน้าอะไรไหมมีคานหน้ามีโดนอะไรไหม
ไม่มีโดนนะ อันนี้คือคานบนใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาต ขอเวลาแป๊บนึง เนี่ยคานล่างก็ไม่มีโดนนะพี่ เนี่ยผมส่องให้ดูเลย ไม่โดนเนี่ยดูไปพร้อมๆกันได้เลย เห็นไหม น่าจะได้อยู่นะนิดหน่อย ไม่โดนแน่นอนพี่นะ เนี่ยเอาไฟช่วยหมดทุกช่องเลย
ไม่เห็นต้องมาดู
ไม่เห็นเลยไม่เห็นนะเห็นปะ คานลงคานล่างไม่โดนนะพี่ เนี่ยลองดูได้นะครับ
หม้อน้ำไม่แตก
ใช่ครับหม้อน้ำไม่แตกแผงแอร์เดิมศูนย์นะครับนี่ดูได้หมดเลยนี่ครับช่วงลงช่วงล่าง ดีเยี่ยมแน่นอนนะครับใครได้ไปนี่ไม่ผิดหวัง ก็เดี๋ยวให้ราคาแบบแบ่งกันใช้เลยนะคันนี้ ก็ราคาที่เปิด นะเปิดราคากันอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทอยู่แล้วในรถปี 21 นะครับ 21 นะ 21 แท้ๆเลยนะครับผมก็ คันนี้เดี๋ยวขัดล้างทำสปาให้เรียบร้อยแล้วก็คือพร้อมใช้งานเลยอารมณ์ออกไปก็คือเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยแต่ราคาหน้าร้านอะ401,000 402,000 403,000ที่ตั้งๆกันอยู่นะวันนี้ ผมให้เฉพาะคลิปนี้พิเศษเลยนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อสดซื้อผ่อนผมให้ราคาเดียวกันเลยนะ 389,000 บาทเท่านั้นครับ 389,000 บาทเนี่ยซื้อสดผมโอนให้ฟรีผมไม่เก็บค่าแวตเพิ่มนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยรอรับเล่มได้เลยส่วนซื้อเงินผ่อนครับมีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ฟรีถึงหน้าบ้านอีกด้วยครับ ค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนทุกอย่างผมก็รับจบให้หมดเลยนะครับผมก็ ท่านใดที่สนใจครับก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย
ถ้าล้างเสร็จจะเลี่ยมขนาดไหน
ใช่เดี๋ยวรอเลยนะครับไม่แน่อาจจะมีการจองกันก่อนที่จะได้รีวิวอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเปิดใหม่
ได้ครับ
โทรมาที่ไหนคะน้อง
โทรมาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้
นี่ดูซีนะดูเขานิดนึงอ่ะ เดี๋ยวว่าเพราะมันถูกเกินเนี่ยมันขายราคาแบบย่อมเยาสุดๆ
ใช่ 380,000 389,000เอาจริงอ่ะตัวปี18
เท่ากับรถตัวหน้าหล่อ
19ไอตัวที่เป็นหน้าล็อกโคเรียบๆอ่ะราคามันขึ้นมาเบียดแล้วนะ ราคามันขึ้นมาเบียดแล้วนะครับ โอเคนี่ใหม่ทุกจุดเดี๋ยวสปาให้เดี๋ยวสปาให้เรายังไม่ได้สปานะครับ
ไม่คือ
อ่ะเลขไมล์ดับไปแล้ว นี่ ไมล์66,000 โล สวยนะครับ ทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับหรือว่าท่านใดที่ต้องการดูมุมไหนเพิ่มเติมอ่ะ add ไลน์มาได้นะ KRY009 นะครับวิดีโอคอลดูรถก่อนได้
โทรด่วนได้เลยนะโ
ใช่ครับ
ทรด่วนได้เลยนะ
นี่ยางล้อทุกอย่างพร้อมใช้แน่นอนนะครับ
ยกหูหาได้เลยเนาะ
ใช่ครับผมรับสายตลอดอยู่แล้วนะครับแค่เพียงคุณลูกค้าโทรมาหานะครับ
นี่อ่ะเดี๋ยวดูเลขเผื่อเช็คกันเนาะอ่ะ ชัดไหมชัด
ชัดแจ๋วนะครับสามารถ
เช็คศูนย์ได้เนาะ
แคปเลขแชสซีนะครับไปเช็คประวัติที่ศูนย์ก่อนได้ นะครับ
โอเค
โอเคก็โทรมาได้นะครับผมที่เบอร์โทร อะไรเอ่ย 0984312355 นะครับหรือ add ไลน์มาได้ที่ KRY009 ได้เลยครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาแนะนำหรือว่ามาแบ่งกันใช้แบบนี้ ฝากติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ